มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันสุดท้ายแล้วนะคะ ธกสโอนเงินเยียวยาเกษตรกร หกแสนคนค่ะ จากกรณีที่โครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ทยอยโอนเงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเกษตรกรนะคะได้รับสิทธินั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นนะคะ ล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเป็นวันสุดท้าย ตามกำหนดการที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส จะโอนเงินให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเยียวยาเกษตรกร เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจจำนวน ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคม หกสาม ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นในวันนี้ โดยโอนเงินให้กับกลุ่มสุดท้ายเกือบ หกแสน รายค่ะ ทางนี้นะคะเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นอกจากนี้นะคะ ธกสได้แจ้งว่าสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน หรือว่าปรับปรุงทะเบียนทำการเกษตรไว้ แต่ยังไม่ได้แจ้งเลขทะเบียนบัญชีธนาคารต่อธกส ซึ่งมีจำนวนราว หนึ่งจุดสอง แสนรายนะคะ ขอให้รีบแจ้งเลขบัญชีธนาคาร ภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าหากเกินเวลาดังกล่าว ธกสจะไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เพราะเกินกำหนดที่จ่ายเงินตามมติของคณะรัฐมนตรีค่ะ สำหรับการโอนเงินงวดสุดท้ายของธกสนะคะ สิบห้า กรกฎาคมประมาณ หนึ่ง ล้านราย สิบหก กรกฎาคมประมาณ หนึ่ง ล้านรายค่ะ สิบเจ็ด กรกฎาคม หนึ่ง ล้านราย สิบแปด กรกฎาคม หนึ่ง ล้านราย สิบเก้า กรกฎาคม หนึ่ง ล้านรายค่ะ ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่ง ล้านราย ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่ง ล้านราย ยี่สิบสอง กรกฎาคมวันนี้ประมาณ ห้าจุดเก้าหก แสนรายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ